ครับ สวัสดีครับ ผม Koleew Channels นะครับ ตามมาดูนะครับ รถ สามสองศูนย์ ซี ราคาถูกๆ ต้องซื้อกับผมเท่านั้น คนอื่นขายแพงกว่าผมเยอะแยะนะ แต่ผมขายถูกนะ ยืนยันว่าผมขายถูก ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หก ห้า รถคันนี้ไม่มีโหลดนะครับ ปงกีดี boom arm ดี โซ่ช่วงล่าง อ่า ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไร แต่ว่าไม่เต็มร้อย เพราะเต็มร้อยคือรถใหม่นะครับ อันเนี้ยฝาข้างมีบุบหน่อย กระจกขาดบานล่างอย่างเดียวนะครับ กระจก กระจกบานใหญ่มีร้าว เครื่องดีไม่มีหลวม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ขายนะครับ ณ ตอนนี้ สามแสนสองหมื่น บาท ขายด่วนๆ ไม่ต้องต่อแล้วนะครับ ถ้าใครต่อไม่ต้องโทรมานะครับ ถ้าใครต่อไม่ต้องโทรมา สามแสนสองหมื่น บาท ผมขาย สามแสนสองหมื่น บาท ใครต่อไม่ต้อง ไม่ต้องโทร ถ้าใครพร้อมโทรมาเลยครับ รถราคาถูก รถดี รถอยู่คลอง สิบสี่ ธัญญะนะครับ คลอง สิบสี่ ธัญญะ ใครพร้อมโทรเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หก ห้า ผม Koleew Channels ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หก ห้า ใครพร้อมมาเลยครับ ผมพร้อมรถเทรลเลอร์ ผมสั่งแป๊บเดียว ไปจังหวัดไหนท่านจ่ายเองค่ารถค่าขนส่ง ผมรับ สามแสนสองหมื่น บาทนะฮะ ท่านในหน้าท่านใดจะเอาไปขายต่อ ไปเก็บมีลูกค้าไปเก็บในหน้ากับลูกค้า ผมไม่มีค่าใช้จ่ายให้นะครับ เพราะว่าผมขายราคาถูก สามแสนสองหมื่น บาท ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ